โอ้ยวันบัน การจะปิดตัวจากต้นทางจังหวัดแรกอะถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดา เจ้าของฉายาหัวข้อลอยวีนะครับ เบียดลูกเบียด เจ้าของฉายาหัวข้อลอยวีมันไหลเถอะเนาะ ไหลเถอะเนาะ ติดเรียบร้อย ยังไม่ทันได้ครบร้อยวีอยู่นะครับ ป้อนสู่โจแล้วก็บ้างนะครับรอตาระบบเผา ก็จะ เจ็ดสิบวินะครับ ควันติดมาจางๆ เป็นบังไฟที่ราคาสูงด้วยจันช้างนะครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดา เปิดเรียบร้อยสำหรับหัวไฟนะครับระบบทำงาน ควันยังไม่ได้ดับนะครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดา ไหลย้อนกลับมาตรงตำแหน่งศูนย์เวลาแน่นอนนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งคือถือทิศทางลมสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดา ยังไม่ทันได้สรุปนะครับ ควันยังติดมาตลอดนะครับ การโยกการวนกับมีเบาลุ้นกันไปเบิ่งกันไปสักกันนะครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดา ว่าขาวๆนวลๆพื้นเดียว ไหลย้อนกลับมานี่ละ เป็นบังไฟสดนะครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดาบางนี้ หัวด้านขวาหางด้านซ้าย ตอนนี้จังหวะนี้ขวางเต็มลำเลยนะครับ ความเบานี่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่จะมากหน่อยซ้ำใดต้องติดตาม ไหลย้อนลงมาบอกไกลพี่ไกลน้องแน่นอนนะครับแอดเทวดา มาเบียดด้านขวามือของฝ่าขาวๆก่อนนี้กำลังไหลมานี่แหละครับ แอดเทวดา พยายามเช็คตาเป้ากันหน่อย เวลาในตอนนี้ สองร้อยยี่สิบผ่านไป อีกร้อยสามสิบก็ได้เกือบแล้วนะครับ รูปลักษณ์แบบนี้หมวกเลยนะครับรุ่นหมวกเลยนะครับฝาขาวแจ้ง ใส่หัวเป็นตัวโยกนะครับตอนนี้ สามร้อยยี่สิบผ่านไป รุ่นท่านรุ่นเปิดหมวกได้บ่นะครับกับแอดเทวดา สามสิบ บนกันเลขแปดสิบสักกันนะครับ ฝาขาวแจ้งเลยนะครับกลางควันดำเลยนะครับแจ้งแจ้งสี่สิบผ่านไป นั่นคือแอดเทวดา ห้าสิบผ่านไป อีกสองว่าสิลดลงมา หกสิบผ่านไป
มันก็ลงไหงาม
หลุดฝาขาวลงมานะครับ เจ็ดสิบผ่านไป ไก่สี่ลอยยี่หน่อยๆบ่แบบนี้นะครับ แปดสิบผ่านไป เก้าสิบผ่านไปเอา เออเบาไว้นะครับเบาไว้ เบาไว้นะครับ แตะแล้ว จังหวะสุดท้ายตึง เดี๋ยวอาสันวาสีพี่น้องเวลาสี่ร้อยสองวิ